สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับช่วงสี่วันที่ผ่านมาจนถึงล่าสุดผู้นำสหรัฐพยายามทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานระหว่างฝ่ายยูเครนกับฝ่ายรัสเซียเพื่อบรรลุผลเกี่ยวกับการทำข้อตกลงสันติภาพ คือเมื่อประมาณสี่วันก่อนผู้นำสหรัฐได้โทรศัพท์พูดคุยกับผู้นำรัสเซียเกี่ยวกับประเด็นต่างๆของข้อตกลงสันติภาพซึ่งเป็นการสนทนาอย่างมีมิตรภาพและอบอุ่นโดยทั้งสองฝ่ายต่างเห็นพ้องต้องกันในประเด็นที่สำคัญตามเงื่อนไขของรัสเซีย ในเวลาถัดมาผู้นำสหรัฐก็เปิดการเจรจาผ่านทางออนไลน์กับฝ่ายยูเครนและฝ่ายยุโรปซึ่งการเจรจานั้นถือว่ามีผลในทางบวกพอสมควรเพราะประเด็นต่างๆที่เป็นข้อติดขัดได้มีการแก้ไขไปในทางที่ดีแต่ก็ยังมีอยู่บางประเด็นที่สหรัฐยังไม่เห็นด้วย หลังจากนั้นมาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมโดนัลด์ทรัมป์กับเซเลนสกี้ก็เปิดการประชุมกันที่ฟลอริดาของสหรัฐเพื่อเจรจาการเกี่ยวกับข้อกำหนดในแผนสันติภาพของขั้นตอนที่แก้ไข ซึ่งปรากฏว่ายังมีบางประเด็นเป็นข้อติดขัดการเจรจาจึงสรุปไม่ลงตัวทั้งหมดเช่นประเด็นเกี่ยวกับขนาดของพื้นที่ที่ฝ่ายรัสเซียจะได้ครอบครองประเด็นเกี่ยวกับขนาดของกองทัพและด้านความมั่นคงของฝ่ายยูเครน จึงมีการกำหนดว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะมีการประชุมกันอีกครั้งเพื่อสรุปในข้อตกลงให้ลงตัว อีกทั้งเซเลนสกี้ต้องการให้มีการทำประชามติหรือมีการลงมติของสภายูเครนเกี่ยวกับข้อกำหนดของแผนสันติภาพและเกี่ยวกับดินแดนที่ฝ่ายรัสเซียจะได้ครอบครอง ส่วนในประเด็นการรับประกันด้านความปลอดภัยต่อยูเครนนั้นสหรัฐจะไม่เป็นแกนหลักในการรับประกันโดยมอบให้ฝ่ายยุโรปเป็นฝ่ายรับผิดชอบทั้งหมดเพียงฝ่ายเดียวแต่สหรัฐจะช่วยสนับสนุนที่เป็นการให้ความช่วยเหลือในสิ่งสำคัญต่อการรับประกันยูเครน และผู้นำสหรัฐได้กล่าวว่าปูตินใจกว้างมากเพราะได้ยืนยันว่าหลังการทำข้อตกลงสันติภาพเสร็จสิ้นฝ่ายรัสเซียก็จะให้ความร่วมมือทั้งด้านความปลอดภัยและด้านความมั่นคงของยูเครนอีกทั้งจะช่วยฟื้นฟูและช่วยเหลือด้านพลังงานราคาต่ำให้กับยูเครนด้วย หลังจากการเจรจาระหว่างสหรัฐกับยูเครนผ่านไปผู้นำสหรัฐได้โทรศัพท์พูดคุยกับผู้นำรัสเซียอีกครั้งเพื่อชี้แจงถึงความคืบหน้าในการเจรจากับฝ่ายยูเครน ซึ่งในระหว่างที่พูดคุยกันนั้นผู้นำรัสเซียได้แจ้งต่อผู้นำสหรัฐให้ทราบว่า ล่าสุดฝ่ายยูเครนได้ส่งโดรนจำนวนหนึ่งพยายามมุ่งโจมตีทำเนียบประธานาธิบดีและบ้านพักของเขาที่อยู่ในภูมิภาคนอฟโกรอดแต่ฝ่ายรัสเซียสามารถสกัดโดรนเหล่านั้นได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าเป้าหมายที่ฝ่ายยูเครนพุ่งเป้าโจมตีจะไม่เกิดความเสียหายใดๆและไม่มีใครได้รับอันตรายแต่ก็เป็นเจตนาที่มุ่งร้ายต่อผู้นำรัสเซียโดยตรงดังนั้นรัสเซียจะไม่ปล่อยผ่านในการกระทำนั้นซึ่งรัสเซียจะขอสงวนสิทธิ์ในการตอบโต้อย่างแน่นอน เมื่อผู้นำสหรัฐได้รับรู้ว่ายูเครนได้พุ่งเป้าโจมตีเป้าหมายในแบบมุ่งร้ายต่อผู้นำรัสเซียเขาตกใจมากแบบคาดไม่ถึงว่ายูเครนจะกล้าทำเช่นนั้นและผู้นำสหรัฐได้ยืนยันต่อผู้นำรัสเซียว่าสหรัฐไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในการกระทำที่เลวร้ายของฝ่ายยูเครน ในเวลาใกล้เคียงกันนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียได้กล่าวว่าการก่อการร้ายของฝ่ายยูเครนที่มุ่งร้ายต่อผู้นำรัสเซียนั้นอาจทำให้รัสเซียต้องมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในแผนสันติภาพใหม่เพื่อเป็นการตอบสนองในการก่อการร้ายของฝ่ายยูเครนและรัสเซียจะทำการตอบโต้การกระทำของฝ่ายยูเครนอย่างเต็มที่ซึ่งได้กำหนดเป้าหมายและเวลาในการตอบโต้ไว้แล้ว และล่าสุดนี้นายดามิทรี เมดเวเดฟรองประธานสภาความมั่นคงและอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียก็ได้กล่าวว่าการพุ่งเป้าโจมตีของฝ่ายยูเครนที่โจมตีทำเนียบและที่พักของปูตินนั้นเป็นการก่อการร้ายที่อุกอาจที่สุดดังนั้นเซเลนสกี้จะต้องหลบซ่อนตัวไปตลอดชีวิต ข่าวสารอีกหนึ่งของฝ่ายรัสเซียครับภาพที่เห็นอยู่นี้คือยานยนต์ขนาดเล็กระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติซึ่งเป็นยานชนิดหนึ่งของรัสเซียที่ส่งไปช่วยสนับสนุนในแนวหน้า และยานยนต์ชนิดใหม่ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติก็อยู่ในขั้นตอนการฝึกและทดสอบปฏิบัติการที่จะส่งไปสู่แนวหน้าในเวลาต่อไป และล่าสุดกองทัพอากาศของรัสเซียยังทำภารกิจที่สำคัญอย่างต่อเนื่องคือการส่งเครื่องบินตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ขึ้นบินลาดตระเวนเหนือน่านน้ำที่เป็นกลางของทะเลแบเรนซ์และแถบทะเลนอร์เวย์ และเครื่องบินรบ ซู สามสิบห้า เอส ที่เป็นรุ่นอัปเกรดชุดสุดท้ายได้ส่งมอบให้กับกองทัพรัสเซียครบแล้วโดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพรัสเซียได้เปิดเผยว่าในปีนี้มีการผลิตเครื่องบินรบชนิดต่างๆในจำนวนที่มากเป็นประวัติการณ์และในปีหน้าจะเพิ่มการผลิตที่มากกว่าเดิม ในช่วงนี้การฝึกกองกำลังเสริมของรัสเซียยังมีการฝึกอย่างเข้มข้นในทุกสนามฝึกครับ